นี่นะคะ คือคนที่อู้งาน ยังไม่ยอมตื่น เธอ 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 เธอถึงแล้ว เธอ เธอ
อืม
ถึงที่ที่สามแล้ว ที่ที่สามแล้วเนี่ย อ่ะ
อะไรถ่ายเปิดเลยเหรอ
อืม
อืม วันนี้มาเช่าพระที่วัดรังสิตครับ
แค่นี้
ไปเดี๋ยวโทรหาเจ้าของดีกว่ามาถึงหรือยังเนาะ มึนอยู่เลย ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับไป เมื่อกี้คือถ่ายจริงหรือถ่ายเล่นอะ
ถ่ายจริงเอานั้นแหละน่ารักดี เอานั้นแหละน่ารักดี
ไม่น่าเกลียดใช่ไหมไม่น่าเกลียดใช่ไหมน่าจะอืดเลยมั้งตัว
นี่นะคะ คือคนที่อู้งาน ยังไม่ยอมตื่น
น่าจะอืดเลยมั้งตัวไม่น่าเกลียดใช่ไหม
น่ารักออก
สวัสดีครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้มั้งเนาะ อันนี้คือหกองค์ที่ถ่ายรูปให้ผมดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้หางหมาก
อันนี้หามาพิมพ์พิเศษ มีสององค์เนาะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วดีไหมอันเนี้ย
อ๋อนี่เหรียญหลวงพ่ออนันต์ หนึ่งในยุคหลวงพ่ออนันต์ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็พยัญยุคหลวงพ่ออนันต์
ใช่
นะ อ่ะขออนุญาตดูแล้วกันเนาะ ชุดนี้ที่คือคุยราคากันไว้หกพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แล้วพระหางหมากพิมพ์พิเศษนี่ตีราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ให้เท่าไหร่ครับ
คืออย่างเงี้ยที่วัดไม่อยู่เนี่ยผมปล่อยไม่ถึงวัดแน่นอน ในเหรียญราคาปกติเนาะเพราะว่าถ้าปล่อยราคาวัดเนี่ยให้คนไปบูชาที่วัดดีกว่านะเขาได้ทำบุญด้วย
ใช่ ครับ ใช่ใช่
อื แล้วผ้ายันนี่แบ่งบูชาไหมครับหรือว่ายังไม่ได้ออก
อันนี้เหรอ
ครับ
เหลือเหลือผืนเดียวผมเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
อย่างหางหมากพิมพ์พิเศษเนี่ยผมรับอยู่องค์ละพันหนึ่งคู่เนี้ย
ครับ
สองพันผมเช่าเพราะว่าปล่อยได้ประมาณพันสองก็คู่นี้สองพัน
ครับ
ส่วนชุดนี้ที่คุยกันไว้หกพันเนาะ
ครับ
อันนี้ผมก็ช่วยพี่ตรงนี้แล้วกันไม่ขอต่อราคา
ครับ
หกพันกับสองพันเป็นแปดพัน
ครับผม
โอเคไหมครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมโอนแล้วครับเดี๋ยวรบกวนเช็คเงินก่อนครับ
มาแล้วครับ
เรียบร้อยไหมครับ
ครับผมครับมาแล้วครับ
โอเคนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่มาแบ่งปันนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ ดีครับ
<laughs> วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับมาเช่าพระหลวงพ่อนี่เราเช่ากันไม่ถึงสิบนาทีมั้งเนี่ยแป๊บเดียว
ครับผม
คุยพี่คุยกันง่ายก็ขอบคุณนะครับที่นำมาแบ่งปันใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อฤาษีก็ส่งมาหาผมได้ที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า ครับส่งภาพพร้อมราคามาได้เลยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง Youtube กราวในพระเครื่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไลฟ์สดทาง Facebook ทุกวันพุธวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มตรงมารับชมมาพูดคุยกันได้วันนี้ผมและพี่ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
เธอมีอะไรจะถามอ่ะ
ฮะ ว่า
ทำไมเมื่อกี้ไม่ใช้กล้องอ่ะ
กล้องอะไรก็เนี่ยถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็กล้องส่องพระ
อ๋อพระนี่เขาแท้ดูง่ายแต่เขาเป็นพระพิมพ์ตื้น พิมพ์ตื้นก็คือจะกดได้ไม่คมชัดเท่าไหร่ ก็เช่าได้ในราคาที่ไปเบียดหน่อยกำไรองค์ละร้อยหนึ่งห้าสิบบาท
อ๋อ
หยวนหยวนกันไปช่วยกัน แต่พระเขาแท้ดูง่ายดูง่ายหมดเลย นี่ทำไปเล่นไปนี่ แป๊บเดียวเองนะ
อืม
ไม่ใช่แป๊บไม่ใช่แป๊บเดียวเหงื่อออกแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้วตอนเนี้ย